ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้มาวัดป่าหนองจิกนะคะ อ่างวดที่ผ่านมานนทิยาก็บ่ได้มาหาปู่เด้อค่ะเด้อ ปู่บอกว่าคันมาน่ะเข้าเต็มๆเลยนะคะเฮ็ดไว้ให้แล้วแต่ว่าบ่มีผู้ใดมานะคะ อ่างวดนี้ก็ได้มาตาม พอมาถึงปู่ก็บอกว่า ปู่บ่ทันได้เฮ็ดไว้นะคะ ปู่ก็เลยให้รอจังหน่อยให้นนทิยากับลุงเฮงกับคุณตายุ่นมารออยู่ข้างล่างนะคะ ปู่กำลังทำพิธีอยู่นะคะ ช่วงที่รอปู่ทำพิธี เฮาก็ค่อยเบิ่งชมตามบริเวณวัดป่าหนองจิกไปนำกันนะคะวัดนี้มีปู่อยู่องค์เดียวนะคะเด้อ ก็บ่ค่อยมี พระหลายองค์นะคะมีองค์เดียวกับใบไม้ก็ล้นหลายจักหน่อยตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิเนาะพี่น้องเนาะ ใบไม้ก็ล้นเต็มอยู่ค่ะ นนทิยาบ้านยางไปรอบๆบริเวณวัดนะคะ มันถึงมีแนวแปลกๆกี่หรอค่ะนะนนทิยาจะพาไปเบิ่งเสือกเด้อค่ะเด้อ เสือก เสือกผูกข้อนะคะเสือกผูกข้อคนตายที่เพิ่นเอามาเฮ็ดเอาเลขนะคะ ปู่เพิ่นว่าไปเบิ่งได้นะคะเพิ่นก็วางไว้นนทิยาสิพาไปเบิ่งนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องด้วยค่ะเด้อ แต่ละสถานที่วัดนี่ก็ มีแต่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะนะคะต้นไม้นี่เป็นต้นดูใหญ่เด้อค่ะเด้อก็ห้อยเขาเจ้ามาขอโชคขอลาภนะคะ ปู่เพิ่นว่าก็เคยให้โชคให้ลาภเขาเจ้าถือนะคะญาติโยมเพิ่นถือเพิ่นก็ซื้อผ้าสามสีมาให้นะคะเดี๋ยวนนทิยาสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ซองนะคะ เพื่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านเห็นตัวที่จะใช่นะคะ เพิ่นถือได้
หืม
ลุงเขาเจ้าถือเลขเขาเจ้าซื้อผ้าสามสีมาให้นะ
อืม
ลุงซองก็ดูนี่เลขบ่นะ ให้เพิ่นซองมึงเอาเนาะ มี เอฟ ซี เพิ่นเห็น
ตาบ่ดีเดี๋ยวต้องซ่องโดนๆซะก่อน
นะมองผ่านกล้องมีบ่เห็นบ่ ลุงเห็นเลขบ่
เห็นเลขเจ็ดตัวเดียว
อืม
เห็นเป็นเลขเจ็ดตัวเดียว เอาเสร็จละ
อันนี้เอา
จุดมาตะกี้นะ
ไอ้เลขเจ็ดเดี๋ยวนี้
นี่นี่
อืมเลขเจ็ด
นี่เลขเจ็ด ตัวเดียว ทั้งหลังเลขหนึ่งวันนี้
อืมอืมค่าเลขหนึ่งเจ็ดหนึ่ง เคยมีคนถูกเนาะคนก็ซื้อผ้าสามสีมาให้
ไม่มีคนถูกคนก็เลยซื้อผ้ามา อ่า มัดมาไว้มาให้
เพิ่นสิบนไว้ได้เนาะผ้าเจ็ดสี
แสดงว่าเพิ่นบนไว้อันละ
ผ้าเจ็ดสีค่ะมาผูก
เพิ่นซื้อผ้าสีมาให้ แสดงว่าเพิ่นโชคดี
นะคะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งรอบๆนะคะ
ผมจะเปลี่ยนบกี้มือมานี่นะครับคงจะเป็นสองสามมือมานี่
อืม แสดงว่ามีคนได้โชคลาภเนาะเพิ่นก็เลยซื้อของมาไหว้นะคะ
แสดงว่ามีคนได้โชคลาภจากภูมิ
เป็นภูมินะคะ ภูมิอยู่วัด
สถานที่แห่งนี้วัดป่าหนองจิกนะครับ
ป่าหนองจิกเนี่ยนะคะ ซื้อของมาไหว้นะคะ
ของไหวเพิ่น เพิ่นสงสัยเพิ่นก็มาแก้บนนะครับ เพิ่นบนไว้
ค่ะ นี่คือเชือกเด้อค่ะเด้อ เชือกที่นนทิยาเว้าถึงนะคะ ทายทำให้เห็น เห็นหน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ เดี๋ยวไปตามตัวเลขน้ำปูกันเลยค่ะ ที่ผ่านมานี่นนทิยาบ่ได้มาตามเขาบ่กับปู
เขาเขาทั้งล่างทั้งบน
อ่า
อืม
แต่ว่าซื้อว่าได้อย่างเดียว
ว่าแล้วว่าแล้วแต่ว่าซื้อบ่ได้เนาะปู่
อืมซื้อว่าได้
ส่วนมากคนก็ว่าซื้อบ่ได้
เขาทั้งล่างทั้งบน
เป็นเลขดังเลขอั้น
จักดังมาแต่ไสดิ
อืมแล้วก็ว่ามัน มีแต่เฮาแต่ทั้งอื่นเขาว่าอันคือกัน
อืม
วันนี้เป็นงวดหนึ่งมีนา
มันถึงวันนี้
วันอังคารปู
คือวันอังคารครับ
ของเก่าของเก่านั่นนะครับ
วันอังคารคือวันดีพ่อ
วันที่ครับ แต่คนนี้ก็วันอังคาร
ได้เฮ็ดอ่า โชคลาภให้แล้วนะครับเดี๋ยวผมเฮงกันเสียวมาให้พี่น้องซ่องนะครับเด้อว่าจะเห็นเป็นตัวใด นะครับ ตุ๊บ อ่ะ มีสองอย่างแล้วบัดที่นี่ สี่ก็มี เห็นปะ
นี่เท่านั้น
นี่สี่ อันนี้สอง อันนี้เจ็ดอันนี้หก เห็นปะ
พิจารณามัน
อ่ะพี่น้องมาพิจารณาบ้างเลยครับเด้อ นะครับ
อันหมุนคันได้บ่ปู่
ได้หมุนนวดหมุนนวด
เดี๋ยวเด้อลุงเดี๋ยวเด้อ
หมุนหมุนหมุนกัน
เฮ็ดให้หมุนนั่นเลย
เอา
หมุนมาทางนี้ก็เป็นเจ็ดสี่
อ่ะ
เจ็ดสี่กับหกเจ็ดว่ะ
เจ็ดสี่กับหกเจ็ด
หมุนมาทางนี้เป็นหกเจ็ดกับเจ็ดสี่นะครับ คือชัดแต่ละฮะ สี่กับเจ็ดก็ชัดเนาะ หกกับเจ็ดก็ชัดคือกัน
เจ็ดสี่กับหกเจ็ด สรุปแล้วว่าเจ็ดสองโตบ่ลุง
เจ็ดสองตัวเจ็ดสองตัว
เจ็ดสองตัว
อืมเจ็ดมีเจ็ดสองโตเป็นหกเจ็ดเจ็ดกับสี่
คือ สรุปให้แล้วมันจะเป็น หกเจ็ดเจ็ด
บ่ค่ะ
หกเจ็ดเจ็ด
อ่า อ่า
โอ้
หกเจ็ดเจ็ด
เลขสีเบิ้ลบ่ครับ
มันมันสิเบิ้ลอันมันเบิ้ลมันจะขาดตัวนึง
อืม
อืม
ปูว่าเป็นหกเจ็ดเจ็ดนะครับเด้อหรือพี่น้องเบิ่งเป็นจังใดก็พิจารณาเอาเด้อครับเด้อ
เบื้องขางนี่เป็นหกเจ็ดเจ็ด กับหกเจ็ดนะคะเบื้องขางนี่เดี๋ยวน้องที่ย่าหมุนขันเด้อค่ะเด้อ เบื้องขางนี่เป็นสี่เจ็ดหรือสี่สองเนี่ยลุง
มันครั้งนี้ก็เป็นสี่สอง
สี่สอง
กับหกเจ็ด
สี่สองกับหกเจ็ด
มีเท่านั้น
มันก็สิมีเลขว่ากี่คู่ได้เนาะ
บ่ไม่ได้
สองสามคู่เดี๋ยวน้องที่ย่าจะเขียนให้นะคะ
แต่ที่เขา
เบื้องขางหนึ่งเป็นเป็นหก เป็นหกเจ็ด เบื้องขางนี่เป็นสี่สองกับหกเจ็ด สี่สองกับหกเจ็ดเป็นบ่ลุง
อืม
แม่น เรื่องครั้งนี้เป็นสี่สองกับหกเจ็ดนะครับ
แต่ห้องเพิ่นห้องกับเพิ่นเจ็ดเจ็ดรถ
เป็นเบิ้ลเบิ้ลเจ็ดเจ็ดครับพวก
อ่าเบิ้ลเจ็ดเจ็ดเลย
นี่นะครับ
อ่ะหมุนขางเจ็ดเจ็ดอีกนะลุง
เหมือนหมดครั้งนี้ก่อน
ก็ฝันว่าได้ดึงงูออกจากแท่นพระ
อืม
เป็นหกเจ็ดกับสี่สองนะครับเบื้องทางนี้ หมุนมาข้างนี้นะครับ หมุนมาข้างนี้ จะเป็นหกเจ็ดเจ็ด
อืม สิเป็นหกเจ็ดเจ็ด
กับเจ็ดสี่
เดี๋ยวนะกันเด้ออันนี้จังน้อยโอ้บ่ได้
ติดกันดิ
ติดกัน
ติด
ติดกันไปเลย
เบื้องขางนี่เป็นหกเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดสี่นะคะ
ติดกันกับหก ครับ
เจ็ดสี่หรือสี่เจ็ดนะคะ
นี่นะครับแปลออกมาแล้วนะครับพี่น้องแปลได้หลายกว่านี้กะ แปลเบิ่งนะครับเด้อผู้ใดจะเห็นเป็นตัวใดนะครับ
อะไรนะคะขาวแป๊บเลย นะคะนนทิยาแปลออกมาแล้วนะคะ มีหกเจ็ดเจ็ดกับหกเจ็ดกับสี่สองกับสี่เจ็ดนะคะ ปู่ก็ยืนยันว่าเลขมีซ้ำนี่แม่นบ่ค่ะปู่
มีเท่านี้มีเท่านี้
ปู่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็ว่ามีซ้ำนี่นะคะ
มีเท่านี้
หกเจ็ดเจ็ด
คันตองคันตองมันตองเจ็ด
อืมคันตองกับตองเจ็ดนะปูเนาะ
คันที่คือที่
หกเจ็ดเจ็ด
ครับ
หกเจ็ด
กับหกเจ็ดสี่สองสี่เจ็ดนะคะ
ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นหกนะครับ
อืม
ตัวนี้เป็นเจ็ดตัวนี้ก็เจ็ดนะครับหกเจ็ดเจ็ดนะครับเจ็ดสี่นะครับ บางทางนี้
จะว่ามันจะเป็นมันตองตองเจ็ดเลย
อย่างนี้ก็ได้เขียนเป็นตัวเลขออกมาให้พี่น้องเบิ่ง ให้ชัดเจนนะครับ หนึ่งมีคอหกห้านะครับ
นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นเลข เอ่ออยู่ขันน้ำมนต์ปู่วัดป่าหนองจิกนะคะในงวดวันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกห้าเนี่ยนะคะ มีหกเจ็ดเจ็ดกับหกเจ็ดกับสี่สองกับสี่เจ็ดนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเอาเองนะคะเด้อไว้เปรียบเทียบกันหลายๆสำนักนะคะงวดที่ผ่านมาปู่ว่าเขาทั้งบนทั้งล่างแต่ว่านนทิยาบ่ได้มาตามนะคะ
เยอะกันเนาะ
นะคะสุขโชคหมานๆค่ะสวัสดีค่ะ
เรียกเทียบมันเลยศูนย์เจ็ดมันออกศูนย์แปดกับสามศูนย์ ผู้ใดให้เจ้าก็ได้เรียกเสีย